โปเกมอนของคุณคือตัวไหน วันนี้เราก็มีเกมสนุกๆมาให้เล่นกันอีกเช่นเคย โดยกติกาคือให้เพื่อนๆเขียนคะแนนของคำถามไว้ในกระดาษตามตัวอย่าง และเมื่อตอบครบให้นำคะแนนที่ได้มาบวกกัน ถ้าพร้อมแล้วมาเล่นกันเลย สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมช่วยกันกดปุ่ม Subscribe กดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับ 1. เลือกชนิดของโปเกมอนที่คุณต้องการ แมลง น้ำ พืช ไฟ ไฟฟ้า 1 คะแนน 2 คะแนน 4 คะแนน 3 คะแนน 5 คะแนน 2. เลือกสถานที่ที่คุณชอบ 1 คะแนน 4 คะแนน 5 คะแนน 3 คะแนน 2 คะแนน 3. ธาตุในตัวคุณคืออะไร ธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุโลหะ 1 คะแนน 4 คะแนน 5 คะแนน 3 คะแนน 2 คะแนน 4. เลือกคำที่อธิบายตัวตนของคุณ มีชื่อเสียง ชาญฉลาด ปากแข็ง มีอำนาจ ปรับตัวได้ 3 คะแนน 1 คะแนน 4 คะแนน 5 คะแนน 2 คะแนน 5. เลือกสีที่คุณชอบ 4 คะแนน 2 คะแนน 5 คะแนน 3 คะแนน 1 คะแนน 6. ช่วงเวลาไหนที่คุณกระตือรือร้นมากที่สุด ตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนบ่าย ตอนค่ำ ตอนกลางคืน 2 คะแนน 1 คะแนน 3 คะแนน 5 คะแนน 4 คะแนน 7. เลือกหินที่คุณชอบ หินดวงจันทร์ หินดวงอาทิตย์ หินสายฟ้า หินน้ำ หินไฟ 1 คะแนน 5 คะแนน 3 คะแนน 2 คะแนน 4 คะแนน ตอนนี้ให้เพื่อนๆบวกคะแนนของคำถามให้เวลา 10 วินาที ถ้าพร้อมแล้ว มาดูเฉลยกันเลย ถ้าคุณได้ 7-12 คะแนน คุณได้คาเทอร์ปี้ คาเทอร์ปี้ร่างกายคล้ายหนอนผีเสื้อสีเขียว มีรอยแต้มรูปแหวนสีเหลืองติดอยู่ที่ร่างกาย ลักษณะพิเศษที่สังเกตได้คือหนวดสีส้มอ่อนบนหัวลอยรูปดวงตาขนาดใหญ่ ซึ่งจะทำให้เหยื่อสะดุ้งตกใจ นอกจากนี้หนวดของคาเทอร์ปี้จะทำให้กลิ่นตัวเหม็น ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อมันตกใจกลัวหรือถูกสัมผัสเป็นข้อดีที่ช่วยป้องกันมันจากผู้ล่า เท้าของคาเทอร์ปี้มีลักษณะคล้ายถ้วย ช่วยยึดเท้าไว้กับพื้นดินทำให้คาเทอร์ปี้ประเมินชนิดของพื้นดินได้ง่ายๆ และยังใช้ใยออกจากปากเพื่อมัดศัตรูได้อีกด้วย หากคุณมี 13-18 คะแนน คุณได้ลิซาดอน ลิซาดอนเป็นโปเกมอนที่มีปีกอันทรงพลัง มันสามารถบินได้เร็วมากๆ จนอาจมองไม่ทันเลยทีเดียว แต่ก็ใช่ว่าจะดีกับมัน การบินเร็วๆ ส่งผลให้มันเครียด ดังนั้นหลังจากบินเสร็จมันจึงต้องพักผ่อน แต่ความแข็งแกร่งทางร่างกาย เมื่อได้เข้ากับพลังไฟของตัวมันแล้ว จะสามารถทนต่อความกดอากาศในที่สูง ทำให้ บินอยู่เหนือภูเขาได้และทนความดันที่สูงและความร้อนของภูเขาไฟได้เป็นอย่างดีลิซาดอนเป็นโปเกมอนที่รักการต่อสู้แต่มันไม่เคยพ่นไฟใส่ศัตรูที่อ่อนแอกว่าเมื่อมันโกรธไฟที่หางของมันจะกลายเป็นสีฟ้าอ่อนมันพ่นไฟที่ร้อนพอที่จะละลายก้อนหินขนาดใหญ่ได้ยิ่งเซราดอนมีประสบการณ์มากแค่ไหนไฟที่หางของมันก็จะยิ่งแรงกล้ามากขึ้นเท่านั้น ถ้าคุณได้ 19 ถึง 23 คะแนน คุณได้ฮิโตคาเงะ ฮิโตคาเงะเป็นโปเกมอนสัตว์เลื้อยคลานคล้ายกิ้งก่าซาลาแมนเดอร์มี2ขาและมีบางส่วนคล้ายไดโนเสาร์โดยเฉพาะฮิโตคาเงะมีเขี้ยวเล็กๆ4เขี้ยวอยู่ที่ขากรรไกรบนและล่างใต้ท้องลำตัวมีสีครีมทั่วไปจนถึงฝ่าเท้าสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นคือเปลวไฟที่ปลายหางที่ติดกับตัวมาตั้งแต่เกิดท่าไม้ตายของมันคือการพ่นไฟสีน้ำเงินอีกทั้งยังสามารถใช้ไฟที่หางแกว่งโจมตีหรือใช้กรงเล็บเล็กๆข่วนคู่ต่อสู้ตรงข้ามได้ หากคุณมี 24 ถึง 29 คะแนน คุณได้ฟูจิงิดานิโปเกมอนประเภทสัตว์เลื้อยคลานมีลักษณะคล้ายค้างคาวหรือไดโนเสาร์ลักษณะเด่นคือมีหัวที่คล้ายหัวหอมข้อดีของหัวมันคือทำให้สามารถรับพลังงานเสริมจากแสงอาทิตย์ในช่วงกลางวันและเจริญเติบโตในตอนกลางคืนฟูจิงิดานิมีท่าต่อสู้รูปแบบพืชที่หลากหลายอาทิเช่นละอองฝุ่นกลิ่นหอมกลีบดอกไม้เป็นต้นมีเถาวัลย์และใบไม้ออกมาจากส่วนท้องซึ่งทำให้เกิดเป็นท่าต่อสู้ต่างๆ ถ้าคุณได้ 30-35 คะแนน คุณได้ ปิกาจู ปิกาจูเป็นโปเกมอนจำพวกหนูมีรูปร่างเตี้ยเล็กหน้ากลมอาศัยอยู่บนพื้นดินปิกาจูมีขาสั้นมีขนสีเหลืองและมีลายสีน้ำตาลที่หลังปลายหูสีดำมีหางรูปร่างคล้ายสายฟ้าปิกาจูเป็นโปเกมอนที่สามารถปล่อยพลังงานกระแสไฟฟ้าที่มีความรุนแรงหลากหลายผ่านทางแก้มสีแดงพลังเกี่ยวกับไฟฟ้านี้สามารถถูกเปลี่ยนแปลงให้เป็นท่าต่อสู้ต่างๆส่วนใหญ่แล้วจะใช้ในการต่อสู้ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกมของเราในวันนี้เพื่อนๆได้โปเกมอนตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้เล่นกันด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ